สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า รถเราจอดอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้น นี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ มองดูด้านนี้ครับ ท้องฟ้าสีครามนะฮะ โอ้ผมชอบมากเลยครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเห็นเครื่องบินนะฮะ มองเห็นไหมครับเครื่องบิน นี่ครับ แตะให้ดูครับนี่ครับเครื่องบินครับอ่าฮะ ตัวนี้สังเกตดูจะเป็นเส้นทางบินนะครับของ จากภาคใต้นะฮะ จะมุ่งหน้าไปด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็นกรุงเทพนะฮะสวรรค์สนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าเป็นสนามบินดอนเมืองด้านนู้นครับ เป็นเส้นทางบินนะครับ ตรงนี้ สังเกตจะมีเครื่องบินบินทั้งวันนะครับ เห็นเป็นเส้น เป็นลายเส้นนะครับ สีขาวๆนะครับ แบบ แบบนี้ครับ เป็นลายเส้นนะสีขาวๆครับ ก็ บรรยากาศบางทีผมชอบดูนะครับ ตรงนี้ บางทีก็จะเห็นเครื่องบินบินลงมาต่ำนะฮะ บางทีเครื่องบินนกแอร์นะครับ ที่เป็นใบพัดนะครับ บินผ่านเกาะทะลุตรงนี้ครับ ก็จะได้เห็นช่วงเช้าๆนะประมาณประมาณสักเจ็ดแปดโมงนี่ฮะ เขาจะบินมาทุกวันนะครับ นี่ครับ เป็นความ งดงามทางธรรมชาตินะครับ หาดฝั่งแดงผาแดงนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับสำหรับผมนี่ขนาดอยู่แถวนี้ฮะ ก็ยัง ตื่นเต้นนะฮะ รู้สึก ตื่นเต้นในความงดงามของธรรมชาตินะครับ ที่ได้สรรสร้างขึ้นมา ได้อย่างงดงามและลงตัวนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะคิดว่าหลายท่านนะครับ หลายท่านนะครับ เป็นล้านล้านคนนะไม่เคยเห็นแน่นอนครับ ตรงนี้ก็เชิญชวนนะครับ ให้มาท่องเที่ยว ที่ Bangsaphan noi นะฮะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ เรื่องที่พักเรื่องที่พักนะฮะ แล้วก็ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ ที่นี่ครับมีเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกหมึกนะฮะ ตกปลานะครับ แล้วก็ จะเป็นเรื่องของการดำน้ำดูปะการังนะครับ ความสวยงาม ของเกาะทะลุนะครับ เป็นแหล่งดำน้ำระดับโลกนะฮะ ซึ่งนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะครับ ชาวต่างชาติก็ นิยมมาดำน้ำนะครับ ซึ่งด้านบนนู้นนะฮะ เกาะเดี๋ยวให้ชมนะครับ อ่าจะให้เห็นนะฮะ อ่าเนี่ยครับเกาะทะลุนะฮะ